นี่ใส่ปลอกหมอนนะคะซักแล้วแต่นี่ยังไม่แห้งเท่าไหร่เอาไปตากพัดลม เอาปลอกมาลูกเอาปลอกมา ไปเอาหมอนมาให้ยายเอาไม่ใช่อันนี้อยู่ข้างบนกัน อันนี้ปลอกหมอนหนูอยู่ข้างบน เดี๋ยวซักให้นะคะ สวัสดีค่ะก่อนลูกมา สวัสดีค่ะก่อนกินอินทผลัมไหมคะนี่ยกให้เพื่อนดูนะอินทผลัมไหมคะ สวัสดีจ้าก่อนดูคนดูเอาดาวให้ มีคนให้ดาวหนูยังก็ได้แล้ว37 ดวง
นั่นเจอตัว
สวัสดีค่ะก่อนน้องเพชรสวัสดีค่ะก่อนน้องเพชรหายไข้แล้วน้องเพชรได้นิสัยใหม่มาอีกแล้วค่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาจ้าก่อนจ้าสวยก่อน
จ้า
จ้า ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะเวลายายเสียวโทรศัพท์ให้โอ้ยจักว่าหาคำบอกมันก็ใส่ แต่ว่าก็ดูให้เป็นเวลานะคะ no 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 ให้ดูเป็นเวลานะคะไม่ให้ดูตลอดจ้า เด้ ดดึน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  ดึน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  อ๋อนี่ปอกหมอนลูกนี้ห้องตา ขอบคุณค่ะเก่งมากค่ะฟังสิ โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้ว สวยเลิศ อ๋อ ชีปัง เก่งมาก
ไม่ใช่
สวย
ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่เหรอ เหรอ จ้า จ้าจ้าจ้า
อันนี้มันไม่ใช่
อะไรล่ะลูก โจมาโดเรมียายฟังดิ โดเรมีต้นหลาบเอาได้แล้วเอาใหม่ ลูก ขอ เวลาสัก3 นาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี จบเพลงนี้อย่าพรุ่งนี้กันละกัน มากเก่งมาก อะไรนะลูก อ๋อเพลงอะไรหรอ หักหรือยังฟันไอ้ตรงนี้ ว้ายฟันหักแล้วอย่าไปกัดลูกมันหัก หักเบิดอะไรอะไร โด เร มาพูดอันนี้ให้ยายฟังหน่อยยายยังไม่เคยได้ฟังเลยเนี่ยสมนักขาเร็วเร็ว เร็ว มาพูดให้ยายฟังหน่อยยายจะให้ดูเลยนะยายจะให้ดูโทรศัพท์ถ้าใครมาพูดให้ยายฟัง
ทำมันนะ